นับถอยหลังวันนี้วันอังคาร
อืม
พรุ่งนี้วันหยุดราชการ
ครับ
พฤหัสศุกร์หมด หมด
สามวัน
อายุความแล้วอ่ะ
วันนี้ยี่สิบสองใช่ไหม
ครับ
อีกสามวันเท่านั้นเองคดีจะหมดอายุความแล้วนะครับท่ามกลางความคาดหวังของญาติของผู้เสียชีวิต
ครับ อืม
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แล้วก็การทวงถามความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหานะครับในการนำตัวจำเลยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็มีคำขอโทษนะครับจากฝากฝั่งของทางรัฐบาลเหมือนกันบอกว่าพร้อมที่จะขอโทษประชาชนจากเรื่องของคดีตากใบนี้แหละนะครับที่จะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะจับตัวจำเลยนะครับหรือว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมได้นะครับเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณภูมิธรรมยอมรับแล้วครับว่ากังวล แล้วก็เป็นห่วงนะครับกับสถานการณ์ไฟใต้โดยเฉพาะคดีตากใบที่ ตอนนี้ใกล้จะหมดอายุความเต็มทีแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ท่านภูมิธรรมบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคงครับไปเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ต่างๆแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับยอมรับเลยว่ายากในเรื่องของการติดตามจับกุมตัวพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีครับอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลครับแต่ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยตอนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับหรือว่าไม่ได้ละเลยแล้วก็ได้มีการประสานการทำงานกับตำรวจสากลอินเตอร์โพลครับให้เร่งติดตามจับกุมตัวด้วยอีกทางหนึ่งครับ
แต่ว่าจริงๆการก่อเหตุในพื้นที่ก็มีมาโดยตลอดไม่ใช่เพิ่งมามีเรื่องตากใบนะครับผมคิดว่ามันก็ก็เป็นไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ของผู้ก่อเหตุว่าเขาคิดอะไรและเขามีวิธีการดำเนินการอะไร สิ่งสิ่งที่เราทำขณะนี้คือท่านนายกก็สั่งการนะครับผมก็ได้ดำเนินการสั่งการไปที่หน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว หน่วยข่าวเราก็ให้ติดตามเพื่อจะหาดูนะครับทั้งทั้งบ้านแต่ละท่านทั้งบ้านญาตินะครับก็คือถิ่นที่อยู่หรือที่ที่เคยไปเราก็ไปตรวจสอบเอ่อเพียงแต่ว่าก็ขอให้เอ่อ ลงไปในรายละเอียดดูเพียงแต่ว่า ให้เกียรติของแต่ละบ้านทั้งหมดที่เราไปดูก็คือก็ขอไปตามหมายศาลหรือตามตามตามหมายจับที่มีอยู่แสดงให้ชัดเจนตามกฎหมายและเข้าไปตามกฎหมายนะครับ ก็ได้เร่งบอกให้ตรวจสอบมาตั้งตั้งแต่วันแรกที่ที่หมายจับออก
ในมุมของคุณภูมิธรรมเขาเขามองว่าเขาไม่สบายใจ
อืม
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หยิบยกเอาคดีตากใบขึ้นมาโทษรัฐบาลชุดนี้ราวกับว่าเป็นผู้ร้ายนะครับรวมถึงการกล่าวหานายกแพทองธารว่ารู้เห็นเป็นใจทั้งที่คดีนี้เกิดมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้ว ยี่สิบ ปีก็รัฐบาลไทยรักไทยของคุณทักษิณนะครับ
อืม
เขาระบุว่าไม่อยากให้คดีตากใบถูกขยายความจนทำให้สถานการณ์บานปลายครับ มันเป็นความคิดเห็นที่สอดคล้องกับคนเพื่อไทยอีกคนหนึ่งคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่าทีมกฎหมายของพรรคติดตามดูแลคดีตากใบใกล้ชิดครับโดยเฉพาะเรื่องการดูแลเยียวยาความรู้สึกครอบครัวผู้เสียชีวิตและประชาชนในพื้นที่ ถ้าให้รัฐบาลขอโทษอย่างจริงใจก็พร้อมนี่ขีดเส้นใต้นะครับ ส่วนแนวคิดการต่ออายุความคดีตากใบอาจต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่อาจไม่ทันกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้นี่คือโจทย์แล้วพอย้อนกลับไปที่คุณอนุชาเล่าแม้แต่คุณภูมิธรรมเองก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจับตัว
อืม
คุณพิสาร
อืม
นะครับผมว่าประโยคในลักษณะเหล่านี้มันอาจนำไปสู่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอีกครั้งหนึ่งว่า ก็ก่อนหน้านี้พลเอกพิสารก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่เดิม
อืม
นะครับก็อาจจะมีการทวงถามกันเพราะว่านักรัฐศาสตร์อย่างเช่น หลายๆคนอย่างเช่นอาจารย์
อาจารย์เอกรินทร์
อาจารย์เอกรินทร์
อ่า
อาจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริที่เราคุยกันไปเมื่อวาน
ครับ อืม
หรือใครต่อใครก็จะมองว่าการ take action ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
จับ
มาช้าดีกว่าไม่มาแต่ถ้ามาเร็วได้กว่านี้ก็ดีไง
อืม อ่า
อันนี้อาจจะช้าไปนิดนึงหรือเปล่า
เพราะว่ามาจนช่วงท้ายๆที่คดีมันจะหมดอายุความแล้ว
ครับ เหลือไม่กี่วันครับ
เหลือไม่กี่วันเท่านั้นนะครับทุกคนก็เลยทวงถามเรื่องของความจริงใจเรื่องของความตั้งใจจริงของรัฐบาลในการที่จะนำจำเลยเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมทีนี้เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งปฏิกิริยาครับทางแม่ทัพภาคที่สี่นะครับพลโทไพศาลหนูสัง
ครับ
เป็นแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่นะครับก็เลยเปิดใจครั้งแรก เรื่องของกรณีตากใบนี่แหละครับก่อนที่ท่านจะไปประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดนราธิวาสนะครับแม่ทัพภาคที่สี่บอกแบบนี้บอกว่าถ้าย้อนกลับไปมองการดำเนินการของรัฐต่อกรณีตากใบตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยท่านบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยมีการดำเนินคดีไปถึง สาม คดีนะครับก็ไล่เรียงกันไปคดีแรกเนี่ยมีผู้เสียชีวิตระหว่างการชุมนุมนะครับพนักงานอัยการก็สั่งงดการสอบสวนเพราะว่าไม่สามารถที่จะระบุตัวผู้ก่อเหตุได้ ส่วนคดีที่สองเนี่ยก็คือการดำเนินคดีกับแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม ห้าสิบเก้า คนศาลก็สั่งไม่ฟ้อง เพื่อประโยชน์สาธารณะ แล้วก็ไม่ต้องการให้เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งและคดีทางแพ่งครับที่ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบยื่นฟ้องรัฐก็จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วนะครับอ่ะนี่อีกหนึ่งคดี ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ได้มีการยื่นฟ้องศาลคดีไต่สวนการตายซึ่งการพิจารณาของศาลเนี่ยก็พบว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจ แต่ว่าไม่ปรากฏผู้กระทำความผิดนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายในการสลายการชุมนุมศาลจึงสั่งไม่ฟ้องและในปี หกหก จนถึงปัจจุบัน ที่มีการฟ้องร้องไปสองคดีทั้งที่ญาติเขาฟ้องเองแล้วก็อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องรวมผู้ต้องหา สิบสี่ คนซึ่ง ก่อนที่คดีจะหมดอายุความครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับมีการเร่งรัดการกระจายข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเรื่องของการตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาการตรวจสอบกับสำนักทะเบียนราษฎร์ การนำข้อมูลของผู้ต้องหาเข้าสู่ระบบผู้ต้องหาที่ทางการต้องการ นะครับแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่ระบบตำรวจสากลนะครับเพื่อให้ช่วยติดตามตัวแล้วก็ออกหมายแดงสำหรับผู้ต้องหาที่หลบหนีในต่างประเทศครับ
ผมบอกที่ว่าเป็นการจัดตั้งเป็นการกระบวนการขึ้นมา แล้วก็เราก็ผิดพลาดในการการดำเนินการต่างๆ ซึ่งฝ่ายกระบวนการได้มากกว่าที่คิด ซึ่งรัฐบาลเราก็ห่วงใยเหมือนกันว่าในการที่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มมวลชน หรือกลุ่มต่างๆที่พยายามขับเคลื่อนในการคดีตากใบซึ่งก็ถ้ามองข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย คดีต่างๆเนี่ยรัฐก็ไม่ได้เพิกเฉย แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายเป็นตามกระบวนการยุติธรรมแล้ว
แม่ทัพภาคสี่ยังมองว่า มันมี กระบวนการของคนที่อาจจะไม่หวังดี นำเหตุการณ์นี้มาใช้เป็นเครื่องมือครับคือเขาสื่อสารออกมาว่าอยากให้หลายฝ่ายอย่าตกเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีต้องการนำเหตุการณ์ตากใบมาสร้างความเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นนี่เป็นการสื่อสารออกมาจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่นะครับซึ่งเขามองว่า มันจะเป็นสาเหตุของการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่มากขึ้นด้วย
ครับ
แล้วก็ในช่วงนี้อีกสามวันนี่นับรวมพรุ่งนี้วันหยุดราชการด้วยนะครับ
อืม
ที่คดีจะหมดอายุความเนี่ยทางแม่ทัพภาคสี่สั่งการให้ทุกหน่วยดูแลความปลอดภัยเข้มงวด
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
อืม
และพื้นที่ชายแดนครับเพื่อป้องกันการขนย้ายวัตถุระเบิด
ครับ
ส่วนแผนการปรับลดกำลังพลในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ดำเนินการตามปกติครับคดีตากใบไม่ได้มีผลต่อแผนการดำเนินงานนี้นะครับ
อืม
อันนี้แยกกันให้เห็นชัดๆนะครับ
ครับถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกของแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่นะครับหลังจากที่รับตำแหน่งในเรื่องของคดีตากใบซึ่ง แน่นอนครับก็มีคำยืนยันว่าที่ผ่านมานะครับรัฐบาลหรือว่าทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับที่จะนำผู้ต้องหานำจำเลยในคดีตากใบเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้นะครับแต่ว่ามันมีขั้นตอนปฏิบัติของมันนะครับแม่ทัพภาคที่สี่ก็ไล่เรียงไปว่าได้ทำอะไรไปบ้างและที่สำคัญคือได้มีการประสานกับทางตำรวจสากลนะครับอินเตอร์โพลเพื่อที่จะออกหมายแดงแล้วก็นำผู้ต้องหาเนี่ยกลับเข้ามาดำเนินคดีในไทยนะครับแต่หลายๆคนก็มองว่าการที่ประสานไปในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนมันใช้ขั้นตอนปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กรอบเวลาในการดำเนินการแน่นอนต้องใช้กรอบเวลาในการดำเนินการเยอะมาดำเนินการเอาช่วงท้ายๆแบบนี้เนี่ยมันจะทันไหมเพราะว่าคดีจะหมดอายุความอีกสามวันข้างหน้านี้แล้วนะครับตัวของแม่ทัพภาคที่สี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงหรือว่ากังวลกับสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงใกล้ที่จะหมดอายุความคดีใกล้จะหมดอายุความเนี่ยถ้าเราสังเกตจะเห็นการก่อเหตุนะครับการก่อสถานการณ์ความรุนแรงเนี่ยต่อเนื่องเหมือนกันหลายคนก็พยายามที่จะ
ครับ
เชื่อมโยงนะครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความลงไปหรือไม่นักวิชาการที่เราคุยหลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับมิติเรื่องความมั่นคงคือในเมื่อประชาชนในเมื่อผู้สูญเสียเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับแล้วก็ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลไปถึงสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ด้วยนอกเหนือจากมิติเรื่องของการเมืองนะครับที่หลายๆคนบอกว่าไม่อยากที่จะเอามาให้เชื่อเอามาเชื่อมโยงกันนะครับแต่นักวิชาการก็บอกว่ามันปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยเองนะครับพรรคร่วมรัฐบาลเองอย่างประชาชาติที่เขามีสส
ครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มากที่สุดเนี่ย ก็ต้องถูกตั้งข้อสังเกตแล้วก็ต้องถูกตั้งคำถามนะครับเรื่องของความพยายามในการดำเนินการนะครับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้าด้วยนะฮะ
ครับ โอ้แม่พูดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเมื่อวานที่คุยกับอาจารย์เอกรินทร์มันแวบเข้ามาในหัว
อ่า ครับ
มันเป็นความเสี่ยงมันเป็นเดิมพันสูงของพรรคแชมป์เก่า
อืม
นะครับ ทีนี้คดีตากใบเนี่ยด้วยความที่เป็นคดีละเอียดอ่อน
ครับ
แล้วเราได้เห็นฝ่ายการเมืองออกมา take action กันเยอะ เมื่อวานนี้มีแถลงการจากพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ครับ
คือแม้ว่าจะเหลือเวลาในคดีนี้อีกไม่กี่วันไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่ว่าพรรคไทยสร้างไทยมีข้อเสนอข้อเรียกร้องไปยังฝ่ายที่รับผิดชอบนะครับ เขามองว่า กรณีที่จำเลยหลบหนีไปต่างประเทศ ในแถลงการใช้คำนี้นะครับ พรรคไทยสร้างไทยมองว่ารัฐบาลต้องแสดงข้อมูลให้ผู้เสียหาย ครอบครัวและประชาชนทั่วไป ทราบว่าจำเลยหลบหนีทั้งหมดกี่ราย
อืม
ไปอยู่ประเทศไหนบ้าง และการประสานงานส่งผู้ร้ายข้ามแดนอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
อืม
นะครับ ข้อเรียกร้องข้อที่สองของไทยสร้างไทยก็คือจำเลยที่ยังอยู่ภายในประเทศ ต้องเร่งรัดและกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมให้ได้ จนกว่าคดีขาดอายุความ คือเขามองว่าเจ้าหน้าที่สามารถทำได้
ครับ
ในกรณีที่อยู่ในประเทศนะครับ ส่วนข้อที่สาม การที่พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ อดีตสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย เป็นจำเลยที่หนึ่ง ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วขาดสมาชิกภาพการเป็นผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยสร้างไทยมองว่าแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวของพลเอกพิสารครับ แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมือง ย่อมต้องมีความรับผิดชอบทางการเมือง และต้องแสดงให้สังคมรับรู้ถึงความรับผิดชอบนั้นนะครับ ในช่วงท้ายพรรคไทยสร้างไทยก็เลยบอกขอให้กำลังใจแล้วกัน ขอให้กำลังใจรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวลาที่เหลือแม้จะไม่ถึงสัปดาห์แล้ว หากได้ทุ่มเทสรรพกำลังทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ก็ควรที่จะสามารถนำตัวจำเลยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้
อืม
เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนแรงลดเงื่อนไขการก่อความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงได้อย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
นี่คือแถลงการของพรรคไทยสร้างไทยนะครับเผยแพร่กันมาเมื่อวานนี้
ครับ
เราแบ่งเรื่องนี้ออกเป็นสองมิติครับ เป็นประเด็นความรับผิดชอบทางการเมืองและความรับผิดชอบทางสังคม
อืม
แล้วหลายครั้งที่เราคุยกับนักรัฐศาสตร์โดยเฉพาะคนในพื้นที่เนี่ย ความรับผิดชอบทั้งสองด้านนี้มันเดินหน้าไปด้วยกันเสมอ
อืม
นะครับเดิมพันทางการเมืองมาพร้อมกับความรับผิดชอบทางสังคมเสมอ
อืม
ตัวอย่างที่อาจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริได้กล่าวไว้เมื่อวานนี้
ครับ
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปี สี่แปด
อืม
แล้วพอปี สี่เก้า มีการเลือกตั้งปรากฏว่าคนในพื้นที่ ใช้เวทีการเลือกตั้งเป็นเวทีแสดงออกว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับในการปฏิบัติงานของภาครัฐและรัฐบาลนั้นอย่างไร
อืม
อาจารย์เอกรินทร์บอกปรากฏไปเลือกตรงกันข้ามหมด
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เอามาสะท้อนนะครับว่าการเลือกตั้งในครั้งหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคดีมันหมดอายุความไปโดยที่ไม่สามารถที่จะนำตัวจำเลยเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้โดยเฉพาะหนึ่งในจำเลยเนี่ยที่ถือว่าเคยเป็นอดีตสมาชิกของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละนะครับก็วิเคราะห์กันไปถึงว่าอาจจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้าด้วยและอีกหนึ่งประเด็นก็คืออีกสามวันจะคดีจะหมดอายุความแล้วนะครับก็มีคำถามแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยยืนยันว่าพยายามที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วนะครับดำเนินการประสานกับทางตำรวจสากลกับอินเตอร์โพลแล้วแต่ไม่มีคำยืนยันที่ชัดเจนจนถึงขณะนี้ว่าเรื่องของการดำเนินการเนี่ยเริ่มกระบวนการไปตั้งแต่เมื่อไหร่ที่พูดถึงเรื่องของการเริ่มดำเนินการเพราะว่ามันมีขั้นตอนของการดำเนินการค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการประสานกับประเทศปลายทางนะครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศปลายทางเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนในการอนุญาตนะครับของแต่ละฝั่งแต่ละประเทศด้วยนะครับก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะสามวันที่เหลือเนี่ยมันจะทันไหมหรือยังมีช่องทางอื่นๆไหมนะครับที่จะนำตัวผู้ต้องหานำตัวจำเลยเนี่ยกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนที่คดีมันจะหมดอายุความสามวันเนี่ยจะทันไหมด้วยนะ
ครับ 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 ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ไปพูดคุยกับผู้สังเกตการณ์กันเพราะว่าตอนนี้เรื่องของความมั่นคงในพื้นที่กำลังเป็นที่จับตามอง
อืม
นะครับกระบวนการสันติภาพกระบวนการเสริมสร้างสันติสุขเวลาเราคุยกับคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะคาดหวังมากเป็นพิเศษแต่คดีตากใบ
อ่า
กำลังจะกลายเป็นเชื้อไฟใหม่ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจริงๆที่มาพูดคุยกันในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้ว่าคดีมันใกล้หมดอายุความเนี่ย
อ่า
มันยี่สิบปี
ครับที่บอกว่าจะชวนกันคุยก็คืออยากจะได้มุมมองของนักวิชาการด้านการต่างประเทศแล้วก็ด้านการเมืองด้วย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะครับหรือว่ามิติด้านความมั่นคงนะครับก็เลยชวนอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและการเมืองมาพูดคุยแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ในรายการสักหน่อยนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอนุชาครับคุณอุรุชัยครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับถ้านับจริงๆตอนนี้เหลืออีกแค่สามวันเท่านั้นโอกาสเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์แล้วหรือไม่ครับเรื่องของการประสานส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนครับอาจารย์ครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับแต่ว่าก็ถือว่าน้อยเต็มที
อืม ครับ
เป็นโอกาสที่ลิบหรี่
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ยังเหลืออีกหลายชั่วโมงการจับกุมผู้ต้องสงสัยเนี่ยในชั่วโมงแทบจะสุดท้าย
อืม
นะครับถ้านับถึงเรื่องของการเดินทาง
ครับ
ที่จะต้อง พากลับเข้ามาเข้าสู่กระบวนการก็จะต้องบวกออกไปอีกนะครับแต่ว่าการจับกุม ผู้ต้องหา หลบหนีคดี ทั้งหมดทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทั้งมีข่าวว่าไปอยู่ต่างประเทศบางส่วนแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ครับคุณ
ครับ
อนุชาครับคุณอนุชัยครับแต่ว่าอาจจะต้องมีขั้นตอนวิธีการพิเศษในส่วนของที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ในส่วนของไทยก็คงจะต้องมีการเตรียมการให้ดีกับทางศาลนะครับหรือว่าทางตำรวจที่จะต้องเร่งรัดเอาเข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรมให้ทันเวลาก่อนที่จะสิ้นอายุความครับ
ครับ อืม ครับ ครับอาจารย์ครับนอกจากช่องทางของการประสานส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนผ่านอินเตอร์โพล การออกหมายแดงแล้วเนี่ยมันยังมีช่องทางอื่นๆที่มันสามารถที่จะร่นกรอบระยะเวลาในการดำเนินการอีกไหมครับ
มีครับจริงๆการออกหมายแดง แล้วก็ให้ทางตำรวจอินเตอร์โพล ไปหาตัวเนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นส่วนที่เป็นทางการที่เป็นระบบหมายความว่าทางส่วนตำรวจในประเทศนั้นๆก็อาจจะไม่รู้ว่าที่อยู่ของคนเหล่านี้อยู่ที่ไหนการออกหมายแดงก็คือการขอให้เขาช่วยหาช่วยจับแต่ถ้าเราส่งสัญญาณให้ชัดเจนว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับและเข้าสู่กระบวนการแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตามถ้าจะใช้กฎหมายในส่วนวิทยาส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก พอสมควรเมื่อจับได้แล้วทางฝ่ายผู้ถูกจับก็อาจจะร้องศาลทันทีว่าเขาป่วยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็หรือว่าเป็นคดีการเมืองหรือว่าส่งกลับมาแล้วไม่ปลอดภัยศาลก็จะไม่อนุญาตแล้วตรงนั้นก็จะต้องใช้เวลาหลายเดือนในการต่อสู้กันเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็ไม่น่าจะ ได้ผล แล้วนะครับในช่วงนี้สำหรับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนผ่านทางสนธิสัญญานะครับส่งผู้ร้ายข้ามแดนอย่างที่เราทำกันโดยปกตินะครับกับประเทศเหล่านี้โดยเฉพาะสองประเทศที่มีข่าวและเราก็มีสัญญาตรงนั้นด้วยครับ
ครับ อาจารย์ถ้าสุดท้ายแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือคดีหมดอายุความไปโดยที่ไม่สามารถนำตัวผู้ถูกกล่าวหามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้มันส่งผลอย่างไรเอาในแง่ความมั่นคงภายในประเทศครับอาจารย์มันเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วมันส่งผลอย่างไรครับ
ใช่ครับมันก็ส่งผลทั้งระบบเลยนะครับทั้งในพื้นที่ทั้งต่อประเทศแล้วก็ภาพลักษณ์ต่อนานาชาติแต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยมันมีอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นช่องทางพิเศษพิเศษจริงๆแล้วเราก็ทำได้และเคยทำมาก็คือการจับแล้วก็
ครับ
แลกตัว นะครับ
อา
บุคคล ที่เราจับแบบต่างตอบแทนระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
ครับ
นะครับอันนี้เราทำได้และเคยทำแต่ว่าต้องอาศัยต้องอาศัยความสามารถของหน่วยงานต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะต้องระมัดระวังไม่ไปละเมิดสิทธิ์เพราะว่าผู้ที่ถูกจับจะไม่สามารถร้องนะครับแล้วก็ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติจะต้องดูกติกาสากลตรงนั้นให้ดีด้วยแต่ว่า
ครับ
ยกตัวอย่างว่าถ้าเราสามารถจับบุคคลที่หนีไปได้ภายในวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จับตัวขึ้นเครื่องบินส่งมาได้เลยครับ
อา
เมื่อเร็วนี้ก็เข้าศาล
ครับ
ครับ
ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องด้วยต่างต่างตอบแทนในอนาคตหรือว่าพร้อมๆกันซึ่งเราก็เคยทำมาแล้ว
ครับ อืม อืม
ที่ตามแนวชายแดนก็มีนะครับว่าเราก็จะ
ครับ
ครับ
ส่งคนที่เขาต้องการเนี่ยกลับไป
อืม
อาจจะต้องเป็นคดีที่เป็นคดีอาญานะครับแล้วก็ไม่มี บางอย่างอย่างเช่นว่าไม่มี เรื่องของโทษประหารชีวิตในบางประเภททั้งหมดเหล่านี้ก็สามารถตกลงคุยกันได้ไม่ผ่านกระบวนการศาลครับก็ทำได้ในเวลาที่เหลืออยู่
ครับ ครับ
สองสาม วันครับ
อาอย่าง
คำแนะนำคำแนะนำของอาจารย์เนี่ยมันต้องอาศัยความจริงใจของรัฐบาลด้วยอาจารย์มองว่ามันเป็นไปได้ไหมครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
ครับ
ครับครับนอกจากความจริงใจแล้วต้องรับผิดชอบนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับในอนาคตถ้าใช้ช่องทางพิเศษส่วนใหญ่ก็จะใช้กับผู้ร้ายที่เป็น
ครับ
คนสำคัญในเรื่องของคดีก่อการร้ายนะครับทุกคนคงจำได้นายฮัมบาลี
อืม
ครับ
นะครับที่วางระเบิดที่บาหลีโดนจับได้ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ส่งตัวให้กับสหรัฐแต่จำคุกที่คิวบานะครับอันนั้นก็เป็น นายวิกเตอร์บูธนะครับ ผู้ค้าอาวุธคนสำคัญของโลกและอีกหลายคนที่ไม่รู้จักกันเป็นชื่อกันนะครับก็มีกระบวนการเหล่านี้รองรับอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าใช่ครับจะต้องอาศัยความตั้งใจความรับผิดชอบแล้วก็ต้องระมัดระวังต้องคิดถึงสิทธิ์ของผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องคดีด้วยนะครับ
ครับ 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 อาจารย์ครับช่องทางพิเศษการแลกตัวผู้ต้องหากัน อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยครับ มันใช้ขั้นตอนหรือว่าใช้กรอบเวลาสักเท่าไหร่ สาม วันเนี่ยพอไหมครับอาจารย์ครับ
พอครับวันสองวันก็พอครับ
ครับ
อืม
รัฐบาลก็เคยทำมาแล้วรัฐบาลหลายประเทศก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับแต่ว่ารัฐบาลที่เป็นประเทศประชาธิปไตยก็อาจจะเป็นกังวลเพราะอาจจะอยากพึ่งพาระบบศาลมากกว่าแต่ก็เคยทำทั้งสหรัฐทั้งมหาอำนาจหลายประเทศก็เคยทำกันมานะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม
เวลาจริงๆก็ยังไม่ถือว่าเป็นข้อจำกัดทั้งหมดนะครับแต่ว่ากระบวนการปกติรวมทั้งการยืดหรือการแก้ไขการออกพรก
ครับ ครับ
ยืดอายุความต่างๆนะครับก็จะทำยากแล้วนะครับแต่
ครับ
ครับ
ยกเว้นการกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมปกติโดยการจับผู้ต้องคดีนะครับส่วน
ครับ อืม
ผลกระทบเนี่ยนะครับถ้าจับไม่ได้อย่างที่เมื่อกี้
อา
คุยกันก็แน่นอนความเชื่อมั่นในพื้นที่นะครับวัฒนธรรมนะครับตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับ อืม
นะครับที่ไม่ยอมกันก็จะทำให้ เกิดความระอุขึ้นมาอีกนะครับความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรม ของ
ครับ
ทั้งผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหา
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ มันไปยึดโยงกับพรรคการเมืองที่รับผิดชอบทั้งในอดีตปัจจุบัน
อืม
นะครับแล้วก็จะไปเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมก็พูดว่าทั้งระบบครับคุณ
ครับ
อนุชาครับ
ครับนอกจากมิติเรื่องการเมืองเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนในพื้นที่หลายๆคนเชื่อมโยงแล้วก็วิเคราะห์ไปถึงสถานการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่อนข้างบ่อยค่อนข้างถี่ครับอาจารย์ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเชื่อมโยงถึงกันด้วยไหมครับรวมไปถึงสถานการณ์หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าคดีเนี่ยหมดอายุความโดยที่จำเลยหรือว่าผู้ต้องหาไม่ได้แสดงตัวไม่ได้ปรากฏตัวต่อศาลหรือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันจะส่งผลให้สถานการณ์เนี่ยมีความรุนแรงหรือว่าอ่อนไหวมากขึ้นไหมครับ
ครับคุณอนุชัยครับคุณอนุชาครับผม ได้มีโอกาสทำวิจัยและพูดคุยกับกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวอยู่ในกระบวนการโดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
นับร้อยคนนะครับโดยการสนับสนุนของสำนักงานสภาวิจัยแห่งชาติก็ก็เข้าใจเลยนะครับว่าเรื่องเหล่านี้ความไม่ยุติธรรมเหล่านี้ที่อยู่ในระบบเราเนี่ยถูกยกขึ้นมาในการสัมภาษณ์ว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญ
ครับ อืม
นะครับที่ทำให้เขาเข้าไปร่วมกระบวนการนะครับหรือว่าทำให้เขาออกมาจากกระบวนการถ้าหากว่ามี เรื่องของการยุติธรรมแบบเปลี่ยนผ่านการรองรับนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในเชิงการเมืองนะครับแม้แต่ในเชิงอาญานะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ปัจจัยที่สำคัญซึ่งจริงๆก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมานานอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้ก็เป็นความชัดเจนแต่ว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเมื่อไหร่ก็คือจุดการเฝ้าระวังนะครับ
อืม
ในช่วงนี้ เหตุร้ายเกิดขึ้นถี่ขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับและหลายฝ่ายก็ยอมรับว่าจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันก็อยู่ที่เราที่ต้องวางระบบป้องกันให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ในอนาคตการนำคนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมหรือเปิดช่องทางใหม่ก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับที่จากประชาชาติช่องทางพิเศษถึงแม้ว่าจะเอาผิดทางกฎหมายไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ยังสามารถเอาผิดใน ในแง่ของกฎหมายอื่นๆที่รัฐธรรมนูญรองรับไว้หลายมาตราได้เหมือนกันครับ
ครับอาจารย์สุดท้ายครับ
อืม
แสดงว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ย เรื่องตากใบที่เคยเป็นเชื้อไฟความรุนแรงเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถึงแม้ตอนนาทีนี้ก็อาจจะเป็นเชื้อไฟใหม่ได้อีกถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีนะครับแล้วก็เชื้อไฟนี้ก็ไม่ใช่เป็นเชื้อไฟ ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นเชื้อไฟเดิมที่ปะทุขึ้นมาเป็นระยะระยะแต่ขณะนี้เราก็มีโอกาสที่จะเข้ามาจัดการกับเชื้อไฟนี้อย่างจริงจังเนื่องจากความเปลี่ยนตัวของสังคมและเราก็เห็นว่ามีบทเรียนในการเรียนรู้นะครับในการป้องกันหลายคดีในต่างประเทศอย่างเช่นกรณีสังหารหมู่ที่มหาลัยที่สหรัฐเมื่อ ห้าสิบสี่ ปีก่อนนะครับซึ่งรายละเอียดก็อยู่ใน ส่วนที่ผมได้นำเข้าไปในระบบให้กับคนได้อ่านนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าถึงกระบวนการทางกฎหมายจบไปแล้วแต่กระบวนการยุติธรรมอื่นเดินอยู่ทุกวันนี้แหละครับรวมทั้งการป้องกันแล้วก็การชดเชย
ครับ
และเยียวยาในหลายรูปแบบทำให้ความรุนแรงไม่ประทุกลับมาอีกในกรณีนั้นนะครับห้าสิบสี่ปีผ่านไปเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ ถูกลงโทษนะครับหลังจากสังหาร นิสิตนักศึกษาไปเพราะว่ามีกฎหมายป้องกันนะครับ กองกำลังของสหรัฐในช่วงนั้นอยู่ในยุคสงครามเวียดนามและการต่อต้านสงครามเวียดนามโดยนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนเหล่านั้นก็สามารถถอดเอามาใช้กับเราได้ครับ
ครับ
คุณอนุชาครับคุณอุรุชัยครับ
ครับ
ครับอ่าละครับช่วงนี้พูดคุยกับอาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
กับรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการด้านความมั่นคงและการเมืองระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
อาจารย์วิเคราะห์คล้ายๆกับนักนักวิเคราะห์หลายคนก่อนหน้านี้นะครับทั้งมิติเรื่องของความมั่นคงมิติการเมืองกระทบแน่ถ้าเกิดว่าคดีมันหมดอายุความไปโดยที่จำเลยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่อาจารย์บอกว่า สองถึงสาม วันที่เหลือเนี่ยทันนะ
อืม
นะครับนอกจากกระบวนการนอกจากขั้นตอนของตำรวจสากลซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าอยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะครับไปถึงไหนแล้วแต่ว่ามันมีช่องทางพิเศษที่อาจารย์บอกอยู่นะครับก็คือการแลกเปลี่ยนผู้ต้องหาระหว่างกันนะครับอาจารย์บอกว่าขั้นตอนของการแลกเปลี่ยนผู้ต้องหานะครับช่องทางพิเศษนี้เนี่ยแค่ สองสาม วันก็สามารถที่จะทำได้แล้วทำได้ทันทีวันนี้เลยก็ได้ด้วยได้ด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องอาศัยความจริงใจ
อืม
และความรับผิดชอบของรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลจริงใจหรือเปล่า รัฐบาลรับผิดชอบหรือเปล่า คนที่จะบอกได้ไม่ใช่ผม ไม่ใช่คุณอนุชา
อ่า
ไม่ใช่อาจารย์ปณิธาน คนที่จะบอกได้ก็คือคุณผู้ชมพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ตัดสินใจเอา
อืม
นะครับ ถ้ารัฐบาลจริงใจสิ่งที่อาจารย์ปณิธานแนะนำเมื่อสักครู่ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้อาจารย์บอกเหลืออีกหลายชั่วโมง
อืม เหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงนะครับก็ใช้เวลาแค่หลักชั่วโมงเท่านั้นเองถ้าจะทำจริงๆนะครับ
สามารถเป็นไปได้ แต่ ยี่สิบปีต้องมารอเอาช่วงไม่กี่ชั่วโมง
<laughs> แต่สามวันนี่สามวันนะตั้ง
ครับ
คนทั่วไปนะครับอาจจะมองว่าแหมอีกแค่สามวันเองนับถอยหลังมันมันร่นมันกระชั้นขึ้นมาทุกทีแล้วแต่อาจารย์บอกว่าตั้งสามวัน
ครับ ครับ อืม
อืมยังทัน
ตั้งสามวันในทางกฎหมายก็อย่าให้เป็นเชื้อไฟต่อไป
ครับ
นะครับ รอจับตาดู สาม วันคุณผู้ชมครับ